สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมนายรัชพล ส้มทอง เลขที่แปดบีครับ
ดิฉันนางสาววชิราภรณ์ รัตนวรรณ เลขที่ สิบ บี ค่ะ
ผมนายนิพัฒน์ อินรสเลขที่หนึ่งบีครับ
ทรานซิสเตอร์มีสามขา หนึ่ง ขา C collector สอง ขา B base สาม ขา E emitter
การทราบชนิดของทรานซิสเตอร์ เราต้องหาขา B ก่อนว่าเป็น เอ็น พี เอ็น หรือ พี เอ็น พี สายดำคือ P สายแดงคือ N
ไดโอดมีสองขั้วคือ แอโนดและแคโทด มีคุณสมบัติยอมให้ไฟฟ้าไหลจากขั้วแอโนดไปหาขั้วแคโทดเท่านั้น และไม่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลจากขั้วแคโทดไปหาขั้วแอโนด
การหาค่าทรานซิสเตอร์ หนึ่ง ปรับย่านคูณสิบโอห์ม เซตซีโร่โอห์ม นำขั้วบวกไปแตะที่ขาสามของทรานซิสเตอร์ และนำขั้วลบไปแตะที่ขาหนึ่งและขาสองของทรานซิสเตอร์ หากแตะแล้วเข็มของทรานซิสเตอร์ขึ้นทั้งสองขาเท่ากันแสดงว่าขาที่สามเป็นขา B ทรานซิสเตอร์เป็นชนิด เอ็น พี เอ็น
การหา E กับ C หนึ่ง ปรับย่านคูณสิบกิโลโอห์ม และเซตซีโร่โอห์ม และนำสายขั้วบวกไปแตะขา B ที่หาไว้ นำสายขั้วลบไปแตะที่ขาหนึ่งและขาสอง ถ้าแตะขาไหนแล้วเข็มมิเตอร์ขยับ จะเป็นขา E และขาที่เหลือจะเป็นขา C โดยทันที
การวัดไดโอด หนึ่ง ปรับย่านไปที่คูณสิบโอห์ม และเซตซีโร่โอห์ม สอง ให้ดูที่ไดโอดว่าขาไหนเป็นขาแอโนดและขาแคโทด สาม ใช้สายแดงเป็นขั้วลบ และใช้สายดำเป็นขั้วบวก หากวัดแล้วขึ้นคือไบอัสตรง แต่หากสลับแล้วค่าไม่ขึ้น แสดงว่าเป็นไบอัสกลับ